วันนี้ที่จังหวัดชลบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของพันตรีลิขิตวิทยประภารัตน์เจ้าหน้าที่ชุดทำลายล้างวัตถุระเบิดอโณทัย ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าว ซึ่งทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า ขอรับการสนับสนุนรถติดตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณชุดทำลายล้างวัตถุระเบิดอโณทัยให้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุกรณีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงและขว้างระเบิดใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน สี่เก้าศูนย์หก บ้านไอกาแซ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกอิสระเลิกนอกเจ้าหน้าที่ชุดทำลายล้างวัตถุระเบิดอโณทัยซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุการณ์เดียวกันกับพันตรีลิขิตซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ทั้งสองครอบครัวเป็นล้นพ้น